ครับวันนี้ผมจะมา แนะนำแล้วก็อธิบายในส่วนของการดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือนะครับ โดยการที่เราดูผ่าน Application นะครับในตัวระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ ในตัวแอปตัวนี้ จะใช้ได้กับตัวผลิตภัณฑ์ของ Anthem ที่เป็น รุ่นซีรีส์ 5 นะครับ รวมถึงชุดคิดด้วย นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Play Store นะครับในตัวนี้ เสร็จแล้วทำการ search นะครับในรูปแว่นขยาย พิมพ์ไปว่า Z E Z E Y E นะครับ แล้วก็ search ครับผมก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในตัวของ EZI นะครับ การเลือกนะครับ แล้วก็ติดตั้งครับ ยอมรับครับ ครับผมเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิดขึ้นมา ครับผมเมื่อทำการเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนขั้นต้นนะครับ เราอธิบายเรื่องของ P2P ไปนะครับ ในระบบของชุดคิด หรือ DVR รุ่น Series 5 นะครับ จะมีระบบของ P2P เราไม่จำเป็นต้องไป ซื้อ host ที่เสียตังค์นะครับ ตัวนี้จะแถมมาให้ฟรีแล้ว นะครับ เลือกตัวเมนูแถบด้านนี้นะครับ แล้วทำการ add device นะครับ อันนี้ผมจะ ตั้งชื่อนะครับในของ name ตั้งเป็น P2P นะครับ ครับผม address นะครับ ในตอนที่เราเซตระบบ Network นะครับ ในตัวของ address เนี่ย เขาก็จะบอกมาในโหมดของ P2P ครับ เราสามารถตั้ง ค่าในตัวของนั้นลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้จะตัวของ M2038633 เนี่ยครับ จะเป็นรหัสของเครื่อง แล้วตามด้วย .ddns นะครับ d 3 ตัวแล้วก็ ns นะครับ .org ตัวพอร์ตนั้นก็ใช้พอร์ตของ mobile นะครับ ในตัวส่วนของ password เนี่ย ก็ตาม password ของตัวเครื่องเลยนะครับ ในค่า default ก็จะเป็น admin A ตัวใหญ่นะครับ ส่วน password เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็เราก็ done ออกไปนะครับ แล้วก็ close นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เรามันจะปรากฏขึ้นแล้วว่าเป็น P2P เราเลือกปุ๊บ เสร็จแล้วกด 1 ไปที่ช่องที่ 2 ครับ กด 2 ไปที่ช่องที่ 3 นะครับ กด 3 ไปที่ช่องที่ 4 แล้วกด 4 ครับ ในตัวแอปตัวนี้ก็จะขยายได้ไหมจะขยายไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราอยากดูภาพที่ 2 เป็นจอใหญ่ เราก็ลากขึ้นมาในช่องที่ 1 เราก็จะเห็นจอใหญ่แล้วนี่นะครับ กล้องที่ 3 และกล้องที่ 4 โอเคครับ อันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ